ต่อค่ะ ต่ออีกนิดนึง ต่ออีกนิดนึง ต่ออีกก่อน โอเค เกือบ อืมเอามือไปอะไรหมด เอาเช็ดออก เอาเช็ดมือออกทีนึง เกือบว่าสูงถ้วยละต่อไข่ มาแล้ววางไว้ก่อน มาตีปุ้ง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  การกินข้าวกับไข่ ตีตีเอามือตี ใส่เกลือนิดหน่อย หยอดหน่อยหน่อย โอเค ทำอย่างนี้ นี่ ชุบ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 โอ้ใส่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 เบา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  ทำเบาเบา เบาเบาครับเบาเบาชุบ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 เบาเบา ชุบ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 เบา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  เรียง โอเคยัง อาตี โอเคยัง มือขึ้นสูงสูง ว้าว โอเคไหมคะ โอเคไหมบุ้ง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 เห็นไหม เห็นไหมเห็นบุ้ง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 ไหม ดูชิมแม่ ทำเบาๆทำเบาๆทำเบาๆครับอืมทำเบาๆว้าเก่งจังเลย เบาๆนะ โอเคเบาๆเบาๆค่ะ เบาๆเออมันร้อนนะยันอย่าจับมันนะร้อน โอเคพอก่อนค่ะพอก่อนนะรอก่อนเห็นไหมปุ๊บปุ๊บปุ๊บมันร้อนมากเลย ร้อนมาก เดี๋ยวแม่กลับด้านให้นะ น่ากินจัง ร้อน มันร้อน ร้อนไหม ร้อนไหมคะ อร่อยไหม
เนี่ย
อืม แม่เป่าพัดลมให้ก่อน เรียนทอดไข่กินเองครับวันนี้ กินเยอะๆนะคะ กินเยอะๆนะคะ โอเคยัง
เด้อ
อืมนี่เห็นตาอู้ร้อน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 แม่เป่าให้อยู่ไงแม่บอกว่ามันร้อนเนี่ยแม่เป่าให้อยู่เนี่ยยันอย่าเพิ่งจับ มันร้อน เอาข้าวใส่ด้วยค่ะ ไม่ได้ไปเที่ยวเลย ไม่เอาข้าวใส่ไม่ได้ไปเที่ยวนะพรุ่งนี้ พรุ่งนี้ไม่ได้ไปเที่ยวโอเคไหมคะ เอาข้าวใส่ด้วยค่ะ ถ้าเอาข้าวใส่ด้วยได้ไปเที่ยวค่ะ เร็วๆเอาข้าวใส่ด้วยเร็วๆขาค่อยใหญ่ ขาค่อยใหญ่เร็วๆเอาข้าวใส่น้ำ ข้าวใส่ด้วย มันบ่มันเซาร้อนแล้ว มันเซาร้อนแล้ว อืม มันเซาร้อนแล้วเห็นจ้ะน่ะ อืมเอากิน ข้าวใส่ด้วย เอาข้าวใส่ เอาข้าวใส่ ข้าว เฮียไม่ไปเที่ยวใช่ไหม พรุ่งนี้ไม่ไปเที่ยวใช่ไหม อืม เก่งมาก ส่วนยามไม่ได้ไปเที่ยว อืมชาลาเน่ อายันหิวน้ำบอกแม่นะ แม่เปิดให้กินนะ อืม อืมเอาอันนี้เอามาไว้ตรงนี้ก่อนมันเล่น อืม เดี๋ยวแม่เปิดน้ำให้กินครับ อืมแล้วกิน ไข่ยวนทำเอง อร่อยไหมคะ อร่อยไหมไข่ ยวนไม่ใช้ช้อนค่ะ ยันชอบใช้มือ อืม ทอดไข่ใส่เกลือเด็กน้อย ข้าวใส่อีก ข้าว ตัวกินบม ตัวกินต่อน เอาแม่ป้อนข้าวทั้งนั้น อืม อืม ป้อนผัดกิน ผัดยิบกินเองว่ากิน โอเค ตั้งไว้เฮ
No.
โอเค กินไข่ นึกมันกับเฮียหัวจะพอ จาน โอเค มาแม่ปิดไว้ให้ กินไข่ก่อน กินไข่ก่อนแล้วค่อยกินอีก กินข้าวก่อน อิ่มยัง อิ่มแล้วเหรอ อันเด้
No. No.
อ่ะกินข้าวก่อนเดี๋ยวแม่อ่ะเปิดให้ดู กินข้าวก่อน อืม จะขอเบิ่ง iPad ปะนี่
Mm.